สวัสดีลูกๆชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับแบบฝึกหัดที่ผ่านมานะครับ ลูกๆดูคลิปวิดีโอจบไหม สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ ก็ยังอยู่ที่เรื่องของการคูณเศษส่วน เศษเกิน แล้วก็จำนวนคละนะครับ แต่ว่าเนื้อหาจะแตกต่างจากชั่วโมงที่แล้วนิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวยังไง ไปที่คณิตคิดทบทวนก่อนนะครับ โจทย์นะครับคณิตคิดทบทวนให้ลูกเขียนวันที่ให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็เขียนคณิตคิดทบทวนขีดเส้นใต้นะครับ แล้วก็ เขียนโจทย์นะครับ ให้นักเรียนแสดงวิธีการหาคำตอบให้ถูกต้อง ทันไหมครับ เขียนทันไหมเอ่ย มาดูกันนะครับ วันนี้ทบทวนทั้งหมด การคูณเศษส่วน เศษเกิน แล้วก็จำนวนคละนะครับ ทั้งหมดวันนี้ ทบทวนสี่ข้อนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาครับ ได้ไหมครับ จะใช้วิธีการตัดทอนเลยก็ได้ครับ หรือว่าใช้วิธีแยกให้อยู่ในรูปการคูณก่อน แล้วก็ค่อยตัดทอนก็ได้ ในทั้งสองแบบนะครับ แล้วแต่ว่านักเรียนคนไหนถนัดแบบไหน นะครับ เพราะว่าครูสอนไปทั้งสองแบบแล้วนะครับลูก สี่ข้อนะครับ ให้เวลาประมาณห้านาทีนะครับ เริ่มจับเวลานะครับ ข้อที่เป็น จำนวนคละนะครับ ลูกต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อน ครูย้ำอยู่เสมอนะครับว่า สูตรคูณต้องแม่นนะครับ ต้องฝึกท่องนะครับเพราะว่า ในช่วงของการเรียนออนไลน์ ลูกอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับ ฝึกท่องสูตรคูณนะครับให้คล่องแคล่วลูก อ่ะหมดเวลาแล้วครับทำทันไหมครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวครูเฉลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ เดี๋ยวครูเฉลยสอง สองแบบเลยแบบแรก แยกให้อยู่ในรูปของการคูณก่อนนะครับ สองนะครับ แยกไม่ได้แล้วนะครับห้า แยกไม่ได้แล้ว ส่วนสิบห้าครับแยกให้อยู่ในรูปของ สามคูณห้า แล้วก็ยี่สิบก็คือสองคูณสองคูณ ห้าอ่า จากนั้นครับจับคู่ตัดนะครับจับคู่ตัดทอน สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ก็จะได้เป็น สาม ส่วน สองคูณห้าเป็น สิบ นะครับ สามส่วนสิบครับ หรือบางคนใช้วิธีนี้ครับ ใช้วิธีการตัดทอนเลยนะครับ สองกับห้าตัดกันได้ไหม หรือสองกับยี่สิบตัดกันได้ไหม หรือสิบห้ากับยี่สิบ หรือสิบห้ากับห้า เลือกคู่ไหนครับ ครูขอเลือกคู่นี้นะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง สิบเป็นยี่สิบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สิบห้า หนึ่งคูณสามก็ได้สาม นะครับ หนึ่งคูณสิบ ก็ได้สิบนะครับ คำตอบเท่ากันครับ ถูกไหมเอ่ย ถูกไหมครับ จะใช้วิธีไหนก็ได้ครับ ต่อมาข้อที่สอง เป็น ตัวตั้ง เป็นจำนวนคละนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อน ส่วนเท่าเดิมครับ ส่วนเท่าเดิม เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด บวกกับสามก็เป็น สิบนะครับ คูณด้วย ยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบ อ่ะที่ไม่พอ ก็ ขอขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ สิบแยกได้เป็น สองคูณห้า เจ็ดแยกไม่ได้แล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด สามคูณเจ็ดนะครับ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบก็คือ สามสิบก็คือ แยกแบบนี้ครับ ถ้ามีศูนย์แยกสิบออกมาก่อน แล้วก็สองกับห้านะครับ ก็ได้เป็นสองคูณสามคูณห้า สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งสาม สาม หนึ่งสาม ก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ตอบหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ เวลาตอบจะตอบ หนึ่งตัวเดียวนะครับ เพราะส่วนเป็นหนึ่งตัดหนึ่งทิ้งได้เลยนะครับ หรือใช้วิธีนึงครับ ตัดทอนนะครับ จับคู่ตัดครับ สิบ หนึ่ง สิบ สิบสาม เป็นสามสิบ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด จากนั้นครับ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม ก็จะได้หนึ่งส่วนหนึ่ง นั่นก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ ถูกไหมครับ ทันไหมครับ ถ้ายังไงก็ดูคลิปทบทวนได้นะครับ ต่อมาครับ ข้อที่สาม สิบหก ส่วนเป็น หนึ่ง นะครับ สิบหก ก็จะแยกเป็น สองคูณสอง คูณสอง คูณสอง แล้วก็หนึ่ง แล้วก็คูณด้วยห้า แปด ก็จะแยกได้เป็น สองคูณสอง คูณสอง นะตัด สอง หนึ่ง สอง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  ช้าๆนะครับ ทีละคู่ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง อ่ะ ข้างล่างหมดแล้ว ตัวส่วนหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเศษก็ สองคูณห้าก็เป็นสิบ นะครับ ก็จะได้สิบส่วนหนึ่ง แต่เวลาตอบ เวลาตอบลูกต้องตอบ สิบเฉยๆนะครับ ตัดหนึ่งออกนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม เพราะว่าจากการที่ครูตรวจแบบฝึกหัดของลูก เมื่อวานนะครับ ก็มี หลายคน ตอบส่วนเป็นหนึ่งมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันถูกนะครับ แต่ว่า ในการตอบ คำตอบสุดท้ายนะครับ ต้องตัดหนึ่งออกนะครับ หรือถ้าใช้วิธีการตัดทอน วิธีการตัดทอนนะครับ หลายคนชอบใช้นะครับ วิธีการตัดทอน จะคิดได้เร็วนะครับ แต่ว่าต้องแม่นสุดคูณหน่อย นะครับ อย่างพี่ท็อปนี่ชอบใช้วิธีนี้นะครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ สอง ห้า สิบ หนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่ง สิบนะครับ คำตอบเท่ากัน ตรวจทันไหมครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายของคณิตคิดทบทวนนะครับ ถ้าเจอเลขศูนย์เยอะๆแบบนี้ลูกไม่ต้องตกใจลูก ลูกไม่ต้องตกใจเจอเลขศูนย์เยอะๆอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วครูจะแนะนำวิธีการตัดทอนนะครับ จะไม่ค่อยแนะนำวิธีการแยก เพราะว่าจะช้านะครับ นี้มีส่วนเป็นหนึ่ง สามสิบห้านะครับ สาม คูณอ่าโทษโทษ ห้า คูณเจ็ดนะครับ ห้า เจ็ด สามสิบห้า หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อย ก็แยกเป็นสิบคูณสิบ แล้วก็สองคูณห้า สองคูณห้านะครับ ก็จะได้เป็นสองคูณสอง คูณห้าคูณห้า เวลานำมาเขียนนะครับ ต้องเรียงจาก น้อยไปหามาก ลบที่ทดทิ้งก่อน ต่อมาครับ ยี่สิบก็คือสองคูณสองคูณห้า แล้วก็คูณด้วยหนึ่งครับ ตัดทอนนะครับ ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า สองหนึ่งสอง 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 ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า ตัวเศษก็จะเหลือ เอ่อ เหลือเจ็ดนะครับ ตัวส่วนก็จะเหลือหนึ่งนะครับ แต่ว่าเวลาลูกตอบ ลูกตอบ เจ็ด ถูกไหมครับ ทีนี้มาดูวิธีการตัดทอน ถ้าเจอเลขศูนย์เยอะๆแบบนี้ ครูแนะนำวิธีการ ตัดทอนเลยครับ เจอศูนย์ตัดศูนย์ก่อน ต่อมาครับ สามสิบห้ากับสิบ แม่ แม่ห้านะครับ ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าสองสิบ หมดหรือยังครับ อ่ะ ยังไม่หมดนะครับ สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง เจ็ดคูณหนึ่งก็เป็น เจ็ด นะครับ แล้วก็ข้างล่าง หนึ่งคูณหนึ่งก็เป็น หนึ่งนะครับ ก็ตอบ เจ็ด ได้ไหมครับ สี่ข้อนะครับ ทบทวนของของเมื่อวานนะครับ แบบฝึกหัดที่ ลูกทำมานะครับ แล้วก็ถ่ายถ่ายรูปส่งมาให้ครูตรวจให้ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดู เนื้อหากันนะครับ ว่าวันนี้ เราจะเรียนแตกต่างจากของเมื่อวานยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย มาดูเนื้อหานะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ หลังจากที่ลูกทำ คณิตคิดทบทวนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น แนวโจทย์นะครับ ที่ไม่มีเครื่องหมายนะครับ ไม่มีเครื่องหมาย แต่ว่ามีคำเชื่อมนะครับ คือคำว่า คำว่าอะไรครับ คือคำว่าของนะครับ อย่างตัวอย่างโจทย์ข้อข้อที่หนึ่งนะครับ อ่านโจทย์พร้อมครูนะครับ เศษสามส่วนสิบสองของแปดเท่ากับอะไร เศษสามส่วนสิบสองของแปดเท่ากับอะไร ลูกดูนะครับ อันนี้ไม่ต้องจดนะครับ ไม่ต้องจด ลูกดูให้เข้าใจนะครับ ลูกดูให้เข้าใจ นะครับ ไม่ต้องจด เดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดให้ลูกทำนะครับ วิธีการก็คือ เปลี่ยนเครื่องหมายของนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ แบบนี้ครับ ก็จะเป็นเศษสามส่วนสิบสองของก็เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายคูณนะครับแปด นะครับเท่ากับ นะครับ อะไรนะครับทีนี้ลูกดูนะครับจำนวนนับครับแปดมีส่วนเป็น หนึ่งนะครับลูกใส่ไว้ได้เลยครับส่วนเป็นหนึ่ง นะครับ พออยู่ใน ในลักษณะนี้ นะครับอยู่ในลักษณะนี้เป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมีอยู่สองวิธีที่สามารถใช้ได้นะครับก็คือวิธีแยกให้ดูในรูปการคูณหรือว่าวิธีการตัดทอนเลย นะครับ ถนัดแบบไหนเอ่ย ครูทำให้ดูทั้งสองแบบนะครับ ก็จะได้เป็น สาม ส่วนสิบสองก็เป็นสองคูณสองคูณสาม แปดก็คือสองคูณสองคูณ สองแล้วก็หนึ่ง ไม่ยากแล้วใช่ไหมครับ ตัดทอนครับสามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง ทีละคู่นะครับสองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับก็จะได้สองส่วนหนึ่ง นะครับเท่ากับสอง หรือตัดทอนเลยนะครับถ้าตัดทอนเลยลูกก็จะได้ว่า สามส่วนสิบสอง แปดส่วนหนึ่ง ลูกจะได้แบบนี้ครับ แปดกับสิบสอง นะครับแปดกับสิบสอง ใช้แม่เลข ใช้แม่สูตรคูณแม่ไหนครับ แม่ แม่สี่นะครับ สี่สองแปดสี่สามสิบสอง ต่อมาตัดอีกครับสามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม ก็จะได้เป็นสองส่วนหนึ่ง หรือเท่ากับสองเหมือนกัน นะครับ ได้ไหมครับ ครูทวนให้นะครับ แนวแนวแบบฝึกหัดของวันนี้ก็คือ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจาก ประโยคนี้นะครับเปลี่ยนจากประโยคนี้ ให้มาใช้เครื่องหมายนะครับ ให้มาใช้เครื่องหมายคูณนะครับ ของคำว่าของเนี่ยเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ นะครับคำว่าของเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ นะครับจากนั้นก็ ดำเนินการตามปกติเลยนะครับแล้วแต่ว่าใครถนัดวิธีไหน นะครับแยกให้อยู่ในรูปการคูณ หรือตัดทอนก็ได้ ได้ไหมครับ เดี๋ยวลองมาดูแบบฝึกหัดนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ชั้นป .ห้า นะครับหน้าที่ สามสิบหกนะครับที่มีเรือใบอะครับหน้าที่สามสิบหก นะครับ คำสั่งของโจทย์นะครับเลือกคำตอบจากรูปเรือ รูปเรือใบนะครับก็จะมีคำตอบอยู่ นะครับ ก็มีคำตอบอยู่บนเรือใบนะครับบนบนใบเรือบนใบเรือนะครับจากนั้นลูกก็นำคำตอบเนี้ย มาเติม นะครับเช่นข้อที่หนึ่งครับ เศษสี่ส่วนห้าของสองเท่ากับ คำตอบคืออะไรครับ ก่อนที่ลูกจะเติมคำตอบได้ลูกต้องคิดก่อนนะครับก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายของเป็นเครื่องหมายคูณนะครับก็จะได้เป็น สี่ส่วนห้า คูณด้วยสองนะครับซึ่งสองมีส่วนเป็นหนึ่งนะครับ ได้คำตอบเท่าไหร่นะครับลูกต้องไปคิดในกระดาษทดนะครับจากนั้น ลูกนำคำตอบ นะครับ นำคำตอบ ซึ่งมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ซึ่ง คำตอบมีอยู่สิบ คำตอบนะครับที่อยู่บนเรือใบนะครับแล้วก็นำมาเติม ในช่องในช่องนี้ นะครับ พอทำได้นะครับทั้งหมดมีสิบข้อนะครับถ้าทำเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วก็ส่ง มาในไลน์นะครับเดี๋ยวคุณครูตรวจให้ นะครับ ตั้งใจเรียนนะลูกนะครับ ในช่วงของการเรียนออนไลน์นะครับลูกต้องมีวินัยในตนเองแล้วก็ มีความรับผิดชอบ นะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับอย่าให้ ครอบครัวเป็นห่วง นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ